สวัสดีครับทุกคนผมตูน proptoday นะครับวันนี้เรากลับกันมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในรายการรูปแบบใหม่คอนเทนต์ใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งรายการของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Cross ได้ Cos ดีนี่เป็นไงนะครับผมซึ่งรายการนี้นะครับผมจะนำสาระต่างๆที่เกี่ยวกับ cosplay การทำ cosplay มานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้ รับรู้ได้เข้าใจกันนะครับในส่วนของการทำ cosplay ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเซตวิกการทำ prop หรืออื่นๆที่เป็นศาสตร์ในการทำ cosplay ทั้งหมดเลยนะครับผมเท่าที่ผมจะนำมาได้นะครับผมและในวันนี้นะครับผมเรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นใครนะครับขอเชิญพี่อาร์เลยครับ ตบมือ <laughs> โอ้นี่เอามาเองเลยไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เก้าอี้ประจำตัว
ขนมาจากบ้านนู่นเลยนะครับสวัสดีพี่อาร์คด้วยนะครับ
<laughs> ภูเก็ต โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักพี่อาร์คกันเลยนะครับรบกวนพี่อาร์คแนะนำตัวหน่อย
อ่ะเราชื่ออาร์คนะครับเป็นช่างอาร์คให้กับเพจ
ครับผม
Horore Creation ก็ทำเป็นเพจทำ prop เนาะส่วนเราก็นั่นแหละทำ prop ให้ร้านนั้นก็มาจากภูเก็ตล่ะ ก็
ก็คือ Horore Creation
ใช่
ก็คือพี่ทำเองหมดเลย
ครับ เป็นช่างให้เพจ
เป็นช่างให้เพจละกันเป็นช่างให้เพจละกันนะครับผมก็เรียกช่างอาร์คก็ได้นะครับผมพี่อาร์คฮะทีเนี้ย
เป็นช่างให้เพจเฉย
เราเคยเจอกันมาก่อนละ
ๆใช่ใช่
ใช่ไหม แรกเริ่มเดิมทีก่อนเลยดีกว่าเราจะถามกันแทบทุกรายการเลยนะแรกเริ่มเดิมทีเลยนะก่อนพี่จะมาทำ cosplay พี่ทำอะไรมาก่อนบ้าง
อ่าก็หลังจากเรียนจบมหาลัยมาปุ๊บก็ ว่างงานนะแล้วก็สาขาที่จบมามันหางานยากในภูเก็ตมากๆก็เลยเอาไงดีก็ต้องเริ่มมีเงินเดือนแล้วก็เลือกทำ prop นี่แหละแล้วก็ตุ้มตามยาวมาถึงปัจจุบันเลย
ก็คือเริ่มจากไม่มีงานไม่มีเงิน
ใช่
no job low job
ใช
<laughs> ไม่มีเงินนะฮะ
่
no job low money
จอบโรมานี่
นั่นเองนะแล้วไปเจอ cosplay จากตอนที่หลังจากเรียนจบ
ไม่ใช่เจอตอนมหาลัยนี่แหละ
ตอนมหาลัย
ก็ตอนประมาณปีสองได้กลับไปภูเก็ตเนาะแล้วก็มันอยู่ดีมันมีงาน cosplay พอดีก็แบบเฮ้ยงาน
อ๋อ
cosplay อ่ะไปดูหน่อยแล้วกัน
เป็นงานต่างจังหวัดด้วย
เป็นงานภูเก็ต
ภูเก็ต
ต่างจังหวัดใช่ก็ที่บ้านพอดีก็ไปปุ๊บก็โหเวทีอ๋อชุด cosplay โอ้คนคอสเพียบเลยว้า
โอ้ตื่นตาตื่นใจเลย
วนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงเนื้อแบบ
ผมก็เป็น
เป็น <laughs> เออ
<laughs> เราว้าวมากเลยไงตอนแรกๆอ่ะ
ชอบ แบบส่วน อะไรนะชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้รักโลกส่วนตัวอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบเฮ้ยมันมีประกวดด้วยว่ะแล้วก็เหมือนเขาจำไม่ยังไงไม่ได้นะแต่เหมือนเขามาชวนไปลงประกวดด้วยก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยลงดีไหมวะหรือไม่ลงดีวะกล้าไม่กล้าเอาไม่เอายังไงดีวะแบบเฮ้ยมีเงินรางวัลด้วยนะเว้ยหอมนะ
โอ้ ทำเพื่อเงินนะฮะใครๆก็ทำเพื่อเงิน
นั่นแหละอ่ะสุดท้ายก็วินาทีสุดท้ายที่เขาจะปิดก็แบบอ่ะโอเคเอาเลยสักทีอ่ะเราก็ได้วะโอเค
หาต่อ ตัดสินใจเลยตบเข่าฉาด
แล้วก็ใช่ใช่เสร็จปุ๊บก็แบบแล้ว
เอาสักที
ประกวดอะไรอ่ะ
อืม
เอาอะไรไปประกวดวะมองซ้ายมองขวาเอ้ยเออใส่ชุดสีขาวแขนยาวเอ้ยกางเกงยีนเฮ้ย
ก็คือชุดที่ใส่ในวันนั้นเลย
เออชุดที่ใส่ในวันนั้นเลยใช่
เสื้อขาวเกงยีน
ก็แบบเฮ้ยได้ว่ะวิ่งไปห้องน้ำปุ๊บ คนในกระเป๋าเฮ้ยมีดินสอ 2B ขึ้นมาถูนิ้วปื๊ดแล้วก็ปาดใต้ตา
โอ้โหนี่มันวิถี DIY
ใช่เอาน้ำมาพรมๆนิดนึงขยี้หัวปุ๊บออกมาได้เป็น L จาก Death Note
อ๋อเนี่ยผมจะแปะรูปไว้ให้
ใช้คำว่าเหมือนแบบ DIY
คือก็คือ ลุกเรามันได้อยู่แล้วเซอร์เซอร์หน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเอาดินสอ2B มาขูดนิ้วเลย
อ่า
ระบายที่นิ้วเนี่ยให้ดำเปี้ยมเมี่ยมเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำยังไงนะ
แล้วก็ปาดใต้ตาให้เหมือนรอยคล้ำใต้ตา
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
อันนี้ควรทำตามไหมฮะ
ก็เออถ้าให้ดีถ้าให้ดีควรจะลง
แลกแกไฟอ่ะ
skincare ไว้ก่อนลองสักหนึ่งชั้น
อ่านะฮะแต่ก็คือควรจะไปใช้ของดีๆดีกว่านะครับผมแล้วเป็นไงต่อตอนนั้น
นั่นแหละ อ่าฮะใช้เครื่องแต่งหน้า แล้วก็วิ่งกลับมาปุ๊บแบบ ห้างเหมือนกับแบบห้างอ่ะงานเขาจัดสุดหนึ่งห้องน้ำแม่งอยู่อีกสุดหนึ่งก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งกลับมาแล้วแบบ
โอ้
แสดงอะไร
อ่าอะไรอะไรทำยังไงดี
อ่าอ่ะดูกระเป๋าอีกรอบหนึ่งในกระเป๋าก็มีป๊อกกี้สีแดงอยู่กล่องหนึ่ง
เดี๋ยวนะ กระเป๋าพี่หรือเป๋าโดเรมอนเนี่ยมีทุกอย่างเลย
เฮ้ยตะเกียบยังมีกระเป๋าตอนนั้นอ่ะอ่าใช่
<laughs> โอ้พกตะเกียบ เผื่อเข้าภัตตาคารอาหารจะกินได้เลย
มีครบทุกอย่างกาวร้อนก็มีในนั้นอืม
แล้วเป็นไงพี่ลื้อเจออะไรบ้างในวันนั้น
ก็นั่นแหละก็มีแต่ป๊อกกี้ที่ดูจะใช้ได้
โอ้ป๊อกกี้ขนมป๊อกกี้
ใช่ อ่า
อ่า
ก็นั่นแหละสรุปผลสรุปก็คือขึ้นไปแสดงอะไรขึ้นไปกินป๊อกกี้โชว์กรรมการแล้วก็ชวนกรรมการกินป๊อกกี้ด้วย
อ่า เดี๋ยว ชวนกรรมการเจียป๊อกกี้ด้วย
ใช่ก็การแสดงเท่านั้นแหละแล้วก
อืมแล้วเป็นไงวันนั้นชนะไหมฮะเป็นไงบ้าง
็ ไม่ได้อะไรแต่ก็ได้ไฟ cosplay มาหนึ่งกอง
อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นก็ เฮ้ยมันก็มีประกวดอีกว่าเฮ้ยก็อ่ะลงอีกแล้วกันแบบเงินมันหอมหวาน
อ๋อก็คือว่าเอ้ยไหนไหนไฟ cosplay มาแล้ว
ใช
ก็เลยเอ้ยเราสนุกกับมันละเราอยากทำต่อละก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆจากวันนั้นเลย
่ อืม อืม ใช่ ก็เป็นคนที่เริ่มมาจากสายประกวดเหมือนกันประกวดยุบยิบยุบยิบประกวดทุกงานแล้วแบบ
อืม
มันเครียดเนาะก็กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ไปงานคอร์สอะก็จะความเครียดพุ่งขีดสุดตลอดเลย เพราะว่ามันแบกรับไงเพราะว่าคาดหวังด้วย
อืม อืมครับผมแล้วเนี่ย
ใช่
จุดไหนครับพี่ที่ทำให้พี่แบบว่า เริ่มมาทำเป็น prop cosplay
เฮ้ยนายทำพร้อมให้เราหน่อยสิ
ก็คือด้วยความที่เรา
อ่า
cosplay นี่แหละแล้วมันจำเป็นต้องมี
ใช่
prop ต้องใช้แล้วก็พี่ไม่ได้จะไปสั่งคนอื่นทำเหรอ
อืม คือปกติเราส่วนตัวก็คือไม่ค่อยชอบซื้อของอยู่แล้วแล้วก็เป็นพวกชอบประดิษฐ์อยู่แล้วก็จัดไปทำเองทุกอย่าง
อ๋อ ก็พึ่งพาตัวเอง
ใช่ใช
เลยไหนๆเราก็ชอบประดิษฐ์ชอบทำจับนู่นจับนี่ทำ
่ ใช่
นี่ได้ข่าวว่าไอ้นี่ก็เนี่ยที่ปื้ดๆอยู่เนี่ยคืออะไรฮะ
เอออันนี้ <laughs> อ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรวะเออยาดม12เกต
ไหนเอามาโชว์สิอะไรเนี่ย ยาดม 12เกต
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันเอ้ยใช้ดมใช้ยิงในหลอดเดียวกัน
ก็คือหลังจากใช้ยิงเสร็จแล้วก็เอามาดมต่อใช้ยิงใช้ดมหนอดด้วยกันนี่ข้างในมันคืออะไรฮะ
ข้างในคือยาดมหงส์ไทยแท้จ้ะ
อ๋อ ก็คือที่เห็นเป็นรูๆอยู่นี่ก็คือ
คือเจาะเองจ้ะใช่แล้วก็ใส่อะไรนะเหล็กอะไรนะผ้ากรองฟิล
เจาะเอง อ๋อไอตัวฟิลเตอร์
แบบ สแตนเลสใช่
สแตนเลสแล้วก็เอาไอไส้หงไทยมาใส่
ใส่หงไทยมาใส่
อ่านี่
ก็แพ็กเกจมันเล็กลงอะนะ
อันนี้เนี่ย
พกพาง่าย
อีเวนท์ที่ผ่านมาคนให้ความสนใจเยอะมาก
ก็ดีใจที่คนสนใจกันเยอะ
เขาคิดว่าบูธเราขายอาวุธแต่หันไปเห็นอีกมุมนึงเอ๊ะทำไมมีอาหารแมว
โอ้ยเรามีทุกอย่างจ้ะมีอาหารแมวมีกำไลข้อมือมียาดมมีพร้อมตั้งโจ๊กส่งพร็อพด้วย
เออ นะเนี่ยก็คือหลายคนให้ความสนใจมากและนี่คืออะไรฮะ
อันนี้กระเป๋าตังค์ก็ชอบประดิษฐ์ไงก็คือกระเป๋าตังค์ที่ทำมาตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยแล้วก็ใบนี้อายุ10
ขอดูหน่อย นี่มีโลโก้ด้วยสูตรหมดละ
ปีละก็เอ๊ะ
อุ้ย
ก็ยังใช้ดีอยู่ก็ยังใช้ต่อไป
โอ้ยบินเพียบเลย
นั่นแหละแต่แบบคือมันตอบจุดประสงค์การใช้งานของเรามากนะก็เลยใช้มายาวๆถึงปัจจุบันแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์เดียวที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตนอกนั้นก็ประดิษฐ์แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ที่บ้าน
อืมแล้วเนี่ยด้วยความที่พี่ชอบประดิษฐ์หยิบจับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอามาทำเป็น prop บ้างเป็นของ DIY บ้างเนี่ยผมอยากรู้เราเคยคุยกันว่าแบบเอ้ยพี่ไม่ได้จะใช้เป็นโฟมยางหุ้มหนังมาก่อนพี่ใช้เป็นวัสดุแบบ
อืม
พื้นๆเลยแบบที่เขาไม่ได้นิยมเอามาใช้ทำ cosplay กัน
อ่ะย้อนกลับไปเราก็โฟมยางหุ้มผ้าหนังมาก่อนเหมือนกันแต่ไปจนถึงจุดที่ว่าแบบ
อ๋อเหรอ
โฟมยางหุ้มผ้าหนังเนี่ยมันรู้สึกมันยากอ่ะแล้วก็โฟมยาง
อ่า
ผ้าหนังที่ไปหุ้มบนโฟมยางพอกรีดปุ๊บอ่ะรายละเอียดมันหายไปเลย
อืมมันอาจจะเพราะมันนิ่ม
ก็เลยเริ่ม ใช่ก็เลยเริ่มหาวัสดุใหม่ๆมาแทนแล้วก็กลายเป็นปลดล็อกว่าแบบผ้าหนังอ่ะมันหุ้มบนอะไรก็ได้เลยจริงๆ
เออ อืมใช่ใช่จริงจริงจริง
แล้วหลังจากนั้นก็คือหุ้มบนกระดาษแข็งหุ้มบนกระดาษ A4 หุ้มบนผนังมันเองหรือไม่มีอะไรก็หุ้มได้
อืม แบบกระดาษแข็งแบบที่เขาทำบอร์ดทำอะไรงั้นอ่ะ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช
อื มอ๋อก็คือจะใช้เป็นวัสดุอื่นที่มันแข็งขึ้นหน่อย
่ ใช
แล้วพ่อเรากดลายกดร่องอะไรก็จะเห็นชัด
อืมเห็นชัดขึ้น
อืมเนี่ยทีเนี้ยผมเคยคุยกับพี่มาก่อนหน้านี้เหมือนพี่พูดถึงเรื่องของการรีไซเคิลได้ข่าวว่าพี่เอาโฟมยางไปปูยี่ปูยำพี่ทำอะไรกับมัน
ก็เศษโฟมยางมันเหลือไงก็เก็บไว้ก็เอาไปทิ้งมันก็เสียดายใช่ไหมก็หลักๆก็คือเอามาทำที่ปาดกาวก่อนเลยก็ได้
<laughs> เออ ได้ข่าวว่ามีทำไม้ทัดด้วย
อ่าใช่ทำไม้บรรทัดเอา
อันนี้อธิบายเพื่อนๆหน่อยทำยังไง
ก็โฟมยางที่เหลือก็ที่เล็งไว้ก็จะมีขนาด4มิลแล้วก็ขนาด8มิลมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้มันก็จะใช้ยากหน่อยอันนั้นแหละก็มาตัดเป็นตามทรงไม้บรรทัดยาวๆเลยแล้วข้อดีของมันก็คือเวลาเราว่าเอามาทาบเส้นอ่ะเราสามารถทาบเป็นเส้นโค้งทรงตามที่เราต้องการได้เลยขึ้นอยู่ความสามารถในการดัดของเรา
อืม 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 ก็คือด้วยความที่ว่าพอมันนิ่ม
ใช
เราก็เลยจับโค้งจัดนู่นนี่นั่นได้ได้ข่าวว่ามีการเรื่องของวัดไซส์ด้วย
่ ใช่ วัดไซส์ใช่
ทำยังไงอ่ะพี่
ก็อันนั้นแหละก็คือปกติเราใช้สายวัดละสายวัดตัวธรรมดาแบนๆใช่ไหม
อ่ามันจะบางๆเป็นแบนๆอ่า
พอมาวัดปุ๊บอย่างเช่นตรงนี้18เซนอ่ะพอเอา18เซนนั้นไปทำกับโฟมยางอ่ะพอมาทาบจริงอ่ะมันไม่ได้เพราะโฟมยางมีความหนาของมันเราก็เลยเอาไม้บรรทัดโฟมยางนั่นแหละมาวัดแทนเลย
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือไม่ก็เอาโฟมยางมาทำแผ่นรองตัดก็ได้จ้ะ
เป็นยังไงพี่โฟมยางกับแผ่นรองตัด
ก็จริงๆเศษเหลืออะไรพวกนี้มาประกอบเป็นแผ่นไปเลยก็ได้ มันจะยุบยับยุบยับยุบยับหน่อยแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าแล้วก็หลังหน้าลงทุนก็คือเอาโฟมยางดีๆมาแปะด้านบนอีกทีหนึ่งเป็นแผ่นรองตัดใหญ่ๆแล้วก็มันจะได้จะสามารถใช้เทคนิค
อื ม
คัตเตอร์แบบ hacksaw ได้
เป็นยังไงพี่แฮกซอ
hacksaw ก็คือคัตเตอร์อ่ะไม่ต้องคมเหลาแบบหยาบๆไปเหลามือหยาบๆ
อ๋อ
แล้วมันจะได้แบบ ใบมันอ่ะมันจะได้แบบลักษณะคล้ายๆเลื่อยแล้วเวลาเราใช้อ่ะเราเหลาแบบขึ้นลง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 เนี้ยมันจะเมื่อยนิ้วหน่อย
อ๋อ อ๋อก็คือเหมือนเราเลื่อยนั่นแหละแต่เราใช้คัตเตอร์
ใช่ใช่เออ
อ๋อ
งานที่ได้ผลงานที่ได้ออกมางานมันจะ90องศาจริงๆแล้วก็
อื
มันสามารถคุมในโค้งที่แคบได้ด้วย
ม อืมอย่างนี้นี่เอง
อันนั้นคือ แล้วก็มันต้องใช้กับแผ่นรองตัดที่ว่าต้องรับคัตเตอร์อย่างน้อยก็คือ5มิล5มิล1เซนลงไปอ่ะก็เลยต้องใช้โฟมยางที่หนาๆมาลองตัด
อืม เพราะว่าถ้าเป็นแผ่นรองตัดแข็งๆก็ทำ hacksaw ไม่ได้งั้นเลยก็ต้องใช้เป็นวัสดุที่นิ่มหรือว่าสม่มุติเรากรีดจนมันเป็นร่องเป็นรูหมดแล้วอ่ะเราก็ทำอย่างนั้นได้
ใช่ใช่ ใช อืม ได้ได้
อ๋อเป็นเทคนิคใหม่นะฮะน่าเอาไปลองมากเลยนะผมมีแต่แผ่นรองตัดแข็งๆมีในส่วนของเรื่องที่ว่าอุปกรณ์ก็คือถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยแรกๆผมก็จะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงเพราะว่าผมก็จะใช้อุปกรณ์สำนักงานทั่วๆไปอย่างพ่อแม่ผมรับราชการผมก็มีอะไรบนโต๊ะผมก็ไปหยิบมาแหละพี่มีกรรไกรมีคัตเตอร์มีอะไรก็ใช้คำว่าค่อนข้างพร้อมดีกว่านะแต่ทีเนี้ยน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปของผมหรือช่างทำ
แน่ แน่นอน
prop หลายๆคนที่จะมีอุปกรณ์ดูมีราคานิดนึงอาจจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์ลักษณะว่าใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะมีราคาที่สูงถูกไหมพี่
อืม
พี่ก็น่าจะเข้าใจว่าพี่ก็มีใช้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นแบบเพื่อนๆที่
ใช่
เพิ่งเริ่มทำเลยอะพี่แบบงบน้อยๆหรือทุนต่ำเนี่ยทำยังไงได้บ้างคุยกันเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ทำพร้อมหน่อย
ก็อ่ะอันดับแรกแบ่งเป็นสองส่วนก่อนนะส่วนแรกก็คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีแล้วก็มันต้องดีด้วยหรืออุปกรณ์พื้นฐานคัตเตอร์กรรไกรไม้บรรทัดอะไรพวกเนี้ยก็คือดูแล้วกันว่าในบ้านเรามัน คุณภาพมันโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ลงทุนสักหน่อยสำหรับใช้งานโอเค
ก็เอาคมๆนิดนึง
ใช่
อ่า
อ่ะอันนั้นก็คือแยกออกไปกับสองก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ผิดวัตถุประสงค์หลักของมัน
ยังไงพี่ ผิดวัตถุประสงค์ฟังดูไม่ค่อย
<laughs> อ่ะ เริ่มมาจากเริ่มมาจากแหนบคีบก่อนแล้วกันนะ
นั่นเท่าไหร่เลย เนี่ย
อันหน้าปกติคีบขนแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเอามาคีบโฟมยางแล้วกันเวลาหุ้มโฟมยางอ่ะในบางงานมันเล็กมากไงก็ต้องใช้คีมอ่ะคีมแหนบคีบอ่ะเข้ามาช่วยแทนก็แม่งคีบสองอันปุ๊บปุ๊บแม่งเหมือนแพทย์เลยทีนี้
คลิปงอก อ่า อืม อ๋อเหมือนคนแบบกำลังผ่าตัดเลย
ผ่าตัดใช่ใช่
เอ้ยแล้วนี่ได้ข่าวว่ามีใช้ไอ้นี้ด้วยกรรไกรก้ามปูกรรไกรตัดเล็บด้วยเออ
กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บใช่
เป็นยังไง
ก็ตอนแรกอ่ะมาเราจะใช้คมประสานคม
คือยังไงฮะคมประสานคม
กรรไกรตัดได้
อ๋อไอ้ก้ามปูนั่นแหละ
ตัดทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัดได้
อ่า แล้วไงเกิดอะไรขึ้น
อันนั้นแหละเอามาตัดโฟมยางหลังจากเราหุ้มเก็บขอบด้านหลังมันจะเป็นจีบใช่ไหมเราก็ตัด
เราจีบเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ตัด
แต่ถ้าเกิดว่าตัดด้วยกรรไกรตัดได้เนี่ยพอตัดเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเหลือ มันจะเหลือพื้นที่อยู่เอ้ยพื้นที่เกินออกมาอยู่ประมาณสักมิลสองมิลอะไรพวกนั้นซึ่ง
มันจะมีขอบมันจะ มีขอบลอยขึ้นมา
นั่นแหละก็เราก็เครียดนะก็อยากตัดให้มันสนิท
เออ ก็เลยเอากรรไกรตัดเล็บ
ก็ ไม่ใช่ใช้ไอ้กรรไกรตัดโมเดลอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อใช้กรรไกรตัดโมเดลมาก่อนอ่า
เออ ตอนแรกอันนั้นก่อนใช่แล้วก็ตัดแบบเฮ้ยแม่งตัดดีเนียนกริบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกรรไกรตัดโมเดลมันโคตรแพงเลยนะเว้ย
อ่า อ่า เออบางคนอาจจะไม่ได้เล่นโมเดลก็เลยไม่มีก็ไม่ต้องดันด้นไปหากรรไกรตัดโมเดลอยู่
<laughs> ใช่ใช่ ก็ downgrade ลงมาเป็นอะไรใกล้ตัวเฮ้ยกรรไกรตัดเล็บไง
กรรไกรตัดเล็บของคุณพ่อคุณแม่ที่มีติดบ้านกันทุกคน
เพิ่งตัดเลยเนี่ยเอา
เอาตัดเล็บเสร็จเอาไปตัด prop ต่อ
ใช่
ไม่ใช่ละนะก็คือใช้เก็บขอบมุมที่เราพับจีบสามเหลี่ยม
นั่นแหละ ใช่ใช่
มันก็ใช้ได้เลย
เนียนกริบ
น่าลองน่าลอง
อืมก็คือแต่ว่าเราก็คือคีบเบาๆหนึ่งทีเพื่อให้ผนังมันอยู่ทรงก่อนแล้วก็
อ่า
คีบอีกสุดท้ายเพื่อตัดออกไปเลยนั่นแหละ
อืมโอเคอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็เข็ม
เข็ม
อันนี้โฟมยางอ่ะเวลาเราวาดอ่ะเราก็จะใช้ปากกาธรรมดาหรืออะไรอย่างนี้ปากกาสีปากกาหมึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเขียนไม่ติดแล้วหรือไม่ก็เส้นมันใหญ่มากไงแต่เราก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็นเข็ม
อ่า อืม อืม อืมเข็มเย็บผ้าเนี่ย
ซึ่งก็ วาด วาดตามรอย pattern อะไรพวกเนี้ยพอออกมาปุ๊บอ่ะมันมองไม่เห็น
อ๋อ อ๋ออ้าว
ไม่ไม่ไม่แต่ต้องเอาไฟอ่ะส่องแรงๆมันถึงจะเห็น
อ๋อก็คือพอเข็มกรีดลงไปมันก็เป็นร่องนิดๆเออ
แล้วก็ ใช่ใช่ข้อดีของมันก็คือมันถือว่าเป็นการนำร่องมันการนำร่องคัตเตอร์ไปเลยซึ่งจะทำให้ได้แบบการตัดตาม
อ๋อ
pattern ถ้าเราขีดเป๊ะนะก็
อืม
ตัดตรงเป๊ะพอดีเลยอืม
อืมอย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละแล้วก็สุดท้ายก็
อืม เน็ตไอที่ถัก netting
อะไรแล้ววะที่ถัก netting
ถักโครเชต์
ใช่ที่ถักโครเชต์อันนั้นอ่ะมันมีหลายขนาดมากเลยแล้วก็เอาขนาดใหญ่หรือทุกขนาดใหญ่ไปกลางเล็กแบ่งสามระดับตัวนั้นแหละเอามาใช้ในการกดร่องโฟมยาง
เออ อืม
ก็คือสะดวกเลย
ไอตรงที่มันเป็นตะขออย่างนี้มนๆ
ใช่ใช่ใช่ใช้ด้านหลัง
เอาไอตรงนั้นอ่ะ ใช้ด้านหลังมันเออนั่นแหละ
อ่า แล้วกดตามรอยปื๊ดออกมาสวยงาม
อืมอ๋อดีเลยดีเลยเพราะปก่ติผมจะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไอหัวปากกาอยู่
ใช อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะมีไอตัวขูดร่องเนี่ยบางทีเราใช้ผ้าหนังที่เป็นประเภทที่ว่ามันไม่ได้ลื่นๆมันๆอ่ะ
อืมอืมอันนั้นก็เป็นรอยเสียหาย
มันก็ถลอก อ่าใช่
อันนั้นเราก็หยอดน้ำมันจักรก็ได้น้ำมันอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่มันมันบนหน้าอันนี้ก็ได้แต่แบบเอองานลูกค้างานตัวเองใช้ได้แบบ
อ๋อ ว่าลูกค้า อ๋อก็คือหยอดน้ำมันจากหรือว่าอาจจะเป็น oil
อะไรก็ได้ที่มันสามารถหยดออกมาเป็นหยดได้ไม่ใช่
อ่า
แบบ
ก็คือทำให้
เทหวบเข้าไป
surface มันลื่นก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเช็ดอ่อกก็ได้
ใช ใช
อ๋อเนี่ยฮะนี่ก็เป็นเทคนิคในการกดลายที่ทำให้มีร่องชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนถัดมานะครับเราจะพา
่ อือหือ อืม
เพื่อนๆนะครับมาทำ prop กับพี่อาร์คนะครับเดี๋ยวผมทำนั่งตรงนี้ด้วยนะซึ่งจะเป็น prop อะไรดีเดี๋ยวก็ เราไปติดตามกันในช่วงหน้าได้เลยครับผม